โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า Project New World กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตกันว่าอัปเดต ห้า เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับนะไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าทำไมผมถึงเล่นตัว ไอ ดี รองเพราะว่า ไอ ดี หลักเนี่ยมันมีคูณสอง อี พี อยู่นะครับ ก็เลยเออเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก็เลยเอา ไอ ดี รองมาทำคลิปก่อนละกันนะครับนะ ก็อ่ะก่อนที่ไปดูคลิปกันนะครับก็ ขายของก่อนแล้วกันนะ พี่เปา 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 อีหยังวะ พี่คิดว่าผลนี้มันลอยได้ไหมอ่ะ ผมอยากรู้ว่าเห็นมีล่มด้วยอ่ะ มันน่าลอยได้นะ อืม ไม่รู้ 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 โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนอ่ะลอยได้นั่นก็คือ Loy Store นี่เองนะครับ ก็มีบริการสุ่มไก่ตันด้วยนะครับสำหรับไอ้ผู้ชอบสุ่มดวงอะนะ แล้วก็มีไก่ตันด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเกลือนะ แล้วก็มีระบบกดผลด้วยนะครับ เช่น Blox Fruits King Legacy แล้วก็รวมถึงผู้ game pass ด้วยนะครับ ไอเทมใน Roblox ก็มีขายเหมือนกันนะครับเป็นใครที่อยากใช้บริการนะครับนะ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ล่างคลิปนี้เลยนะครับ กดเถอะนะครับนะ ขอร้องแหละ ถ้าไม่กดผมจะส่งโมอาไปเทคยอนะครับ โอเคนะครับ มาอย่างแรกเลยนะครับนะ เลเวลนะครับ เลเวลจะเพิ่มจาก หนึ่งพันสามร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ค่าหัวเพิ่มจาก สี่แสน เป็น ห้าแสน นะครับ แล้วก็ผลผลใหม่แล้วก็เป็นผลซ้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอาวุธของมันนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็พวกเอ่อบอทค่าหัวประมาณนี้บลาบลานะครับ แล้วก็เอ่อเขาปรับใหม่เนาะ คือตอนแรกเนี่ยไอ้ระบบ clan นะครับ ระบบ clan เนี่ยอ๋อ อ๋อไม่ใช่ <laughs> โทษโทษโทษอ๋อนึกว่าตกใจหรือว่าอ๋อไม่ไอ้ลองลืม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 นึกว่าได้รีหลักอยู่ เอ่อถ้าระบบ clan นะครับเขาปรับใหม่เนาะ ตอนแรกเนี่ยเราสามารถเชิญคนแบบ เลเวลศูนย์หรือหนึ่งก็ได้หรือแบบเพิ่งเล่นเลยเพิ่งเล่นน่ะ แต่ว่านี่ครับปรับใหม่นะก็เลยเออ คุณจะสามารถเชิญได้เฉพาะผู้เล่นที่มีเลเวล ห้าสิบขึ้นไปนะครับนะ โอเคก็ตามนั้นนะครับนะ แล้วก็ค่าหัวก็ตอนแรกเนี่ยเวลาตีคนก็จะแบบว่าตีได้ไม่จำกัดจะเป็นแบบ อันนี้เขาจะจำกัดแล้วก็คือว่าเป็นการว่าสามทับสามเหมือนผู้ Blox Fruits King Legacy อะไรประมาณนี้นะครับอ่า ที่เหลือก็เป็นการปรับอะไรบลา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 แล้วก็อย่างเช่นแบบเอ่ออะไรเดีย quest เหรอ เป็น quest ตรงเนี้ย quest ฟักทองอ่ะ ไอ้ quest ฟักทองตรงนี้เขาปรับใหม่นะซึ่งก็ไม่รู้เขาปรับอะไรเหมือนกันนะครับ เอาจริงกูอ่านก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกนะ <laughs> แล้วก็อัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ มีบอสใหม่เกาะใหม่นะ ซึ่งเกาะก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้เลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วไปไงเนี่ย ไม่มีตังค์ หาตังค์แป๊บ โอเคมีตังค์แล้วป่ะ ได้เวลาเสกเรือนะครับ ก็ เกาะใหม่ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ หลัง เอ่อ หลังเกาะลิงเนาะ ไป ไปกันเลยแล้วกันนะครับ Let's go ขออนุญาตเสกเรือนะครับ ไป โอเคเราก็มาถึงเกาะใหม่กันแล้วก็เป็นเกาะของเออนักปฏิวัตินะครับ ก็ตรงนี้เนาะถึงแล้ว เอ่อจุด save จุด save อยู่ตรงนู้นเหรอไอ้ไม่อันนี้ quest จุด save อยู่ตรงไหนวะอ๋อนั่นไงโอเค ซึ่งเกาะนี้ก็เป็นเกาะที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ หรือเปล่าใช่ป่าวะมันคืออะไรวะ เรลลี่ เอิมเขายังไม่ได้อัปเดตไอ้เจ้า เอ็น บี ซี ตัวนี้มาเหรอวะโอเคช่างมันเถอะเราลองคุยดูแล้วกันนะครับ เออเลเวลกูไม่ถึงกูกากเกินแค่แหละก็น่าเป็นที่เอาไว้ทำจะอันนี้อันนี้ผมมั่วนะครับ <laughs> อันอาจจะเป็นที่เอาไว้ทำไฮคิ วี สอง ก็ได้นะครับนะ อาจจะนะ ก็เขายังไม่ได้เอาเข้าเว็บใช่ไหมก็เลยไม่เห็นเนาะมีแต่อันเนี้ย เออมีแต่อันเนี้ย เอ้ยใช่ปะอันนี้ปะอ๋อนี่ไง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  อันนี้ไง อ๋อนี่ไงเป็นไฮคิ วี สอง จริงๆด้วยครับแล้วก็ ก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมจากบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดจุดห้า ก็ ก็โอเคโอเคเป็นไฮคิ วี สอง จริงๆด้วยครับในนั้นนี่ อยู่เกาะปฏิวัตินะครับนี่ตรงนี้นะอ่าเป็นไฮคิ วี สอง นะครับ อันนี้จุด save เนาะ ก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหม ไหนเราไปดู quest ดิ อาจจะเอ๋ โอเคตามนี้นะมีสาม quest อันนี้อะไรเนี่ย ทำไม monster เกมนี้มันดูเกเรจังวะไอ้นายเกบอกไอ้ ไอ้ไอ้เกบอกไอ้ไอ้ ไอ้เกบอกไอ้ <laughs> คนได้เอ้ยเมตัวถอดชุดอะเอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่เกาะลอยฟ้าแล้วไอ้เกเก อู้อะไรเนี่ยมึงถอดเสื้อกันทำไมเนี่ยฮัลโหล อ่ะมามามา ขอถ่ายรูปหน่อยละกันนะครับทำเป็นปกคลิปนะครับอ่ะ อ่ะยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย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  อะไรคลิปนี้ก็เอาไว้บีเท่านี้ละอะไรคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับแต่ถ้ามีโค้ดอะไรก็ผมก็จะแปะเอาไว้ใต้คอมเมนต์เช่นเคยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู